เอาตัวไหนเอาหนึ่งสอง
โอ้โห อ้าวนะโจ้ดูดิเดี๋ยวนี่โอ้เดี๋ยวไกลดินะ สวัสดีครับสวัสดีครับนาๆทุกท่านครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับออกเลาะเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวออกมาครับน้าจานครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็นาโจ เดี๋ยวมาติดตามรับชมครับผมว่าจะเจอตัวหรือเปล่าจะเจอ ไซส์ที่สวยหรือเปล่าครับผมแต่ว่านาโจสับแล้วครับผมไปดูปลาพาดูปลานาโจกัน <coughs> ขึ้นมายัง เอาขึ้นมายัง โชว์ปลาหน่อยดินี่ปลานาโจผม
ข้างนอกก็มีแต่
แต้มแรก
โอ้
ชักเลย นี่ครับผม มาได้อยู่ ไปตามชมครับผม นี่ครับผมแก๊งอื่นเขามีผู้หญิงยิงปลานะผมแก๊งผมมีผู้หญิงถือปลานะผม <laughs> ไปผมไปตามชมกันว่าจะเจอตัวหรือเปล่านี่ไปครับผม เอา มาครับผม ขึ้นมาต้นนี้ครับผมตีต้นตรงนะโจได้แล้วแต้มนะครับผมก็น้าจ๋าทับแล้วเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวได้ไงเดี๋ยวจะไปถ่ายปลาน้าจ๋าให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันว่า เจอตัวหรือเปล่า เป็นห้างเก่านะครับที่เคยมานั่งไว้ครับผมแล้วมันหลุดอะตะปูมันขาด ครับไม่กล้าขึ้นครับผม ต้องลึกจัดเลย โดนครับโดน มาวิ่งงั้นนะ ฮะหนู ว่าแค่นี้พาวิ่งซะ มาครับผมแต้มแรกครับผม สายพอได้อยู่ ไปตาชวนต่อผมไป
มันเป็นยังไง
เยอะ
อาการมันเป็นยังไง ไม่โดนเลย
เออ
เจอปลานะแต่ยิงไม่
โจยังไงเนี่ย
เออหนูว่าต้องถอนแล้วมั้ง
ยังไงเนี่ย
เป็นไปได้ไงวะ
คือมาแย่งปลานะโจ้นะครับผม
เป็นไปได้ไง
เอาดิน้าขึ้นตรงนี้ดิ
เออยิงไปไม่โดนนะ
ล่องลึกนะใจเย็นดิ
น้าจะเพิ่งยิงมันลึกอยู่นะมันก็ลอย ลงมาคนโอ้ รีบยิงจัง โอ้
ชี้เป้าไปชี้เป้าพอเขา
ไอ้เหี้ยพอมาแล้วมาที่ผ่ายเลย ผมใช้กระบอกสำรองอ่ะ ผมยิงไม่โดนไอ้สัส
อย่างนี้ต้องมีปืนสองกระบอกนะ
เฮ้ยไม่โดน
ไม่โดนบอกแล้ว
นี่นะรอยนี่ข้างซ้ายนะนี่
ไหนไหนไหน
นี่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 
ไหน ไหนวะ
นี่อย่าลืมนี่เลนซ้ายมือนี่
มันลึก เอาทางโน้นก็เอาแล้วเว้ย นาจ๋ามาขึ้นกิ่งเดียวกันกับนักเกตนี่
หัวหล่น
เอาให้หักไปเลย
ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ
มาแล้วครับ
หลายโจ้มาเยอะ
ผมคัดไซส์ไงถ้าตัวใหญ่ผมก็จะยิงโดน
ลูกไปพันตอยเมื่อกี้เกือบ
คัดไซส์เหรอ
มาแล้วมาแล้วหมันหมัน โอ้ยไซส์ดีอยู่
โดนป่าอีกเหรอ
เออ
ไซส์สวยครับ มันโจ้นี่มาจริงๆ โจ้ไม่แตก โจ้ไม่แตก ดูหน่อยดูปลาดูปลาหุ้ยเขาหัวนี่ดูปลาสิดูปลานะ
เข้าหัวอุ้ยเหี้ยจริงไหม
กี้ก็ได้ใช้
นี่ครับผมโหปลานะโจ้ผม
อ้วนดีว่ะ
เอานี่ไปเลยนะ
ไปเลย
นะไปสิ
ฮะ
ข้างล่างปลดเลย
ใครปลด
กดได้แต่ก็ใส่ไม่เป็นอีกลูกดอก
เมียนะไง
เออ เอาปลดไป 2,000 เหรียญนี่ถือว่าเยอะนะ
เอาทีนี้ไปเลย
หมาฝูงนี่นะนี่
เดี๋ยวรอด้วย อุ้ยให้มันลอยก่อนให้มันลอยก่อน เอาตัวไหนเอา1 2ไอ้เหี้ย
โอ้โห นะยิง
โดน
นะยิงก่อนนะโอ้โห
เอ้า โอ้เป็นฝูงเลยนะยิงไม่โดนเองไอ้เหี้ยฝูงเป็น10
นะลูก หนอกนะลงก่อนมันก็แตกก็ดีโดนอะไรเนี่ยโอ้ย
โอ้โห ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะโอ้ตายเลย
โอ้ตาย น้าจ๋าอยู่ไหนวะ
แม่จ๋ารับ
ตายเลย
อุ้ย
แม่จ๋ารับ
น้าจ๋า
โอ้โห
ยิงไม่โดนมาโทษเรา
ตัวเราเลยก็ยิงก่อนอ่ะลูกปาล์ม
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนอุ้ย2 ตัวปะวะทำไมวิ่งแรงยังวะ
โอ้โหงี้ไม่รอแล้ว
ยิงก่อนเลยนะทีหลังนะ
เออ
โอ้จบเลย
ยิงไม่รอเราเลยแล้วลูกปลายิงปุ๊บลูก
ผมนับแล้ว1 2 3
โอ้น้ำอะไรไม่นับเลย
อุ้ยนะ ผมยิงเผื่อนายแล้ว2 ตัวคู่
โอ้ย
โอ้ ผมบอกแล้วโอ้โห2 ตัวคู่เลย
นี่ไม่รอแล้วนี่ไม่เรียกแล้ว
โอ้จบเลย
โอ้ย
ยิงมาได้ยังไงสองตัว
เออผมยิงเผื่อนะเนี่ย
ต้องพูด ลูกดอกนะลงก่อนมันก็แตกฝูงปุ๊บโอ้จะยิงไปจะโดนอะไร
โอ้เอาคู่แม่งเลย
ทีหลังนะไม่ต้องไปบวก
เป็น10เลยนะยิงไม่โดนได้ไงวะ
นะยิงเลยมัน
โอ้ยมันจะยิงโดนได้ไงลูกลงไปก็แตกหมดแล้ว
ยิงเลย มันก็ใหญ่
เฮีย นี่
ไซมีไซส์ใหญ่อยู่ข้างล่างอ่ะ
ไปมาปลดดิ
สองแต้มครับผมนะโจ้สองตัวคู่
ไม่กินเหรอ เอ้า เรียบร้อย ให้เกดยิงไปแล้ว
ใกล้เลย
ให้เกดปลาอะไร
ตัวนี้ไอ้เหี้ยออก
ไอ้นิน โอ้
เนี่ยอากาศอย่างเงี้ย
มันโผล่ผิดที่แล้ว
ตามันร่องแต่ต้องแดด
ถ้าไม่แดดอะล่องลอยเลย
เสียงงานอะไรอะ
ตัวไม่โต
โอ้ ไอเกดโดนปลาแล้ว เนี่ย เฮ้ย
มันโผล่อย่างนี้ได้ยังไงไอ้ห่า ครับมาโผล่อย่างนี้ก็ตายดิ
ง้อ
โผล่แต่หน้าต่อตา
ปลาใช้สวย
มัน
เอ้ยมาแล้วฝ่าจะได้ยิงแต่ละตัวไม่ทันนะโจ้ เฮ้ยปืนหล่นปืนหล่น
อ๋อ
อะไรนะ
บอกผมบวชอยู่นะส่งงานมาผมโคตรเซียน
<laughs> นี่อะไรวะ อ๋อเก็บปลามาตกใจหมดเลย
นี่สึกออกมาเพราะสิ่งนี้เลยใช่ไหม
รีบสึกมาเลยอะ
อืม
นี่ครับผมสายพอได้อยู่ ไปตามต่อ
ไซส์เป็นโลเลยนะ ที่ได้กัน ไม่เล็กนะอ้วนตุ๊บเลย
มาแล้วมาแล้วนี่
เอาดิ โดน นะโดนด้วยดูดิมาเนี่ย
ครับ
กิ่งบนขอผมได้ไหมนะ
ได้มาดิ
<laughs> ต้นเดียวสามคนน่ะดูเหอะ
โอ้โดนด้วยเป็นไงอ่ะ
หลบไปไหนได้แล้วนะ
กายไม่มันมีตัวหลังอีกตัวเมื่อกี้ ย้อน
ไม่ทันเห็น
เลยสัตว์
เฮ้ยเฉียดนิดเดียวเองจะหลุด ซ้ำไหม
นะตัวเล็ก ไอ้เหี้ยนึกว่าตัวใหญ่ โผล่หัวใหญ่เลยนี่หัวใหญ่นึกว่า แทบรอด
เอาดิ
เอ้าตัวใหญ่ด้วย
อุ้ยเหี้ย
ครับ ข้าม
ข้ามโอ้โห
โห ฝ่าขึ้นมาแล้ว
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าอีก
คือมันใหญ่กว่าอีกขึ้นนะโจหน่อยนั่น โจโดนไหม
อยู่ใต้น้ำลึกจัดเลยเมื่อกี้เนี่ย
ต้นเดียวสามคนครับ
โดนดิรออะไรอ่ะ
โดนโจโดนกายไม่โดนต้นเดียวสามคนนะโจโดนป่ะ
ไม่โดน ไม่โดน ว้าย
มาสามตัวคนละตัวเลย
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนักเกตอีก
เออ โอ้ยแผลดีอยู่นะเข้ากลางตัวแต่ว่ามันลูกดอกพันเฉย
มันมาพร้อมกันสามตัวเลย
มาสองตัว
มาสองตัวอีกตัวหนึ่งอะลอยหมุนอยู่ อากายนะโดนจัดเลย
ข้าม
เอ้ยไอ้ปลามันเป็นอย่างนี้เนี่ย อ้วนตึ๊บเลยนี่ครับผม มาแล้วแต้มที่สาม
แหมบอกอ้วนตัวนี้
อ้าวนะเจ้าดูดิเดี๋ยวนี่อ้วนเดี๋ยว
อ้วน
กายดินะ
มาจากตรงนี้อ้วน
เออว่ะ
เธอเอาลงมา
อ้วนหรือพิกะอ้วนตึ๊บเลยดิ
เฮ้ยตัวดีอยู่มันก็ไม่เล็กนะ
เอออ้วนตึ๊บเลย
เห็นในน้ำนิดเดียวเอง
ไป ไปครับผมเดี๋ยวย้ายไป หมายเขาแล้วผมไปซ้ำหมายเขาแล้วดีกว่าเดี๋ยว รอพวกนายันเอ้ยรอพวกนายันกับน้าเผือกไปโน้นเดี๋ยวเราล่วงหน้าไปก่อนครับผม ไปน้าโจออกไปแล้วไปตามไปกับนายันเอ้ยน้าจ๋านะครับผมไป เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยนะครับผม ไป ครับผมนี่เราก็มา ข่าวหมายเขาแล้วครับผมมาซ้ำหมายเขาแล้วนี่โจขึ้นอยู่ต้นนู้นนะครับผม รถแดงๆนู่นครับผมแล้วก็น้าจ๋าไปทางนู้นนะครับผม มา เดี๋ยวว่านั่งตรงนี้สักแป๊บนะครับเอาขึ้นตรงนี้ก่อนนี่ครับผม บรรยากาศไหน น้ำออกดำๆหน่อยนะครับวันนี้ ไปเดี๋ยวไม่การเสียเวลามาดูกันว่าจะเจอตัวหรือเปล่าย้ายมานี่ครับผมไป ตามรับชมกัน แจ๋ว
บีบอย่างกึบกับกึบกับ ผมว่าอัดน็อตมาเลยนะ เป็นที่ไม้ป่าวะ
เจอที่ไม้
ไม่แตกเลยนะ
ง่ายหรอก
ร่วงวันนั้นโอ้โหน่าเสียเลยนะ โอ้ดังแรงนะถึงพื้นบ๊อบเลยอะ อย่างนั้นเลยไปข้างหน้าแป๊บนึง
ครับ
ตรงที่นายันทำประโดหลุด
มีน้ำออกดำๆนะยังเงียบอยู่แล้วรอดูเจอตัวหรือเปล่า เลาะอะไรตลอดนะครับผมเดี๋ยวถ้าไม่เจอตัวไงก็เลาะไปข้างหน้า หานะจ๊ะ โอ้ยโดน ไอ้เหี้ยขึ้นไกล ขนาดชิบหาย เหี้ยลูกตกไอ้สัตว์ เหี้ย แม่งเอ้ย โอ้ย เสียดายจัด ครับผมกินข้าวก่อนครับผม
นะตกน้ำเลย
อาจารย์นี่ไปแอบซุ่มกินอยู่มุมนู้นเลยนะ
โอ้สวย ไม่ต้องแกะแล้วไม่กิฟ
กินข้าวครับผมอ่ะ
นี่เลยมาตรฐาน
ครับผม ทำหมูสับ
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยรู้กันต่อผมกินข้าวก่อน
ขาดนะนั่นนะถูวะ
ไปครับผม
ถูได้
มาครับผม กินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาลุยกันต่ออีกพักหนึ่งครับผม นี่ก็3 โมงกว่าแล้ว จะเจอตัวหรือเปล่า มาดูใหม่เขาไผ่นะที่น้าลุงยิงติดเขาไผ่นะครับ มีมันนินลอยอยู่แต่ว่ามีแมคโครมาทำคัน ครับผมมาดูว่ามีปลาลอยหรือเปล่า จะมีตัวขึ้นหรือเปล่า นี่ครับผมเราก็ได้ยืนสักพักแล้วครับเงียบครับผมแต่เราย้ายไปเสนากันดีกว่าครับผมไป ครับผม ใครงอแง อ้าวเรียนไม่ได้เลยวะ เฮ้เฮ้ ครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่าครับผมมาถึงเสนาแล้วก็ยิงไม่ได้ครับผมฝนตกพอดี
ฝนตกฝนตก
ตกหนักเลยครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมว่าจะออกไปยิงเล่นเขื่อนไปไม่ได้แล้วฝนตก
สบายสบายสบาย
ฝนตกเฉยฝนตกเฉย ชุ่มฉ่ำกันเลยชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว
เจียว
ไปก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเกซ่าพาเลยนะครับผม แล้ว เอว กด subscribe ด้วยนะครับ